สวัสดีครับวันนี้น้องโฟกับปั่นข้าวจะพามาดูกังหันลมนะครับ ไหนกังหันลมครับโอ้โห นี่ปั่นข้าวกับน้องโฟอยู่ที่หัวไทร มีอะไรมั่ง มาดูโครงการกังหันลมทำไฟฟ้า ไหนเด็กๆอ่ะ มีเยอะไหมลูกดูซินี่ฝั่งนี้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  เยอะแยะเยอะแยะ เนี่ย เรา เหมือนเรามาอยู่ที่ไหนนะสวิตเซอร์แลนด์เลยไหนดูกล้องหน่อยสิ โฟ ครับไหนชี้หน่อยสิไหนกังหันนะ ใหญ่ไหม
ป๊ามีกังหันจิ๋วตรงนั้นด้วย
อ๋อมีกังหันจิ๋วด้วยอ๋อ โอ้โหนะครับ ใหญ่มาก
ถ้าเราเดินมา
ตรงไหน ตรงไหนลูกโดนตรงนั้นเหรอ โอ้โดนตรงนั้นไม่ได้น้ำ
น้องโฟบ๊ายบาย
bye bye น้องโฟ bye bye กล้องก่อน bye bye ทุกคน
มองกล้องมองกล้อง
bye bye ทุกคน มาที่หัวไทรมาดูกังหัน ลมกันนะครับ
เห็นไหม
กังหันลมอยู่ล้อมรอบ
มาเร็วไป
นะครับเป็นโครงการกังหันลม เอามาดูเลยนี่น้องโฟกดู
เกิดพี่ส้ม
กังหันนี่นะลูกดูข้างหน้านี่จะเป็น
เต็มเลยเนี่ย
ตามแนวถนนยาวตามยาวถนนเลยนะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทะเล
นี่ทะเลโอ้โหดูคลื่นน่ากลัวมากเลยนะ
คลื่นแรงมากทะเลตรงนั้น
ดูจากคลื่นนะมันน้ำขุ่นมากเลยนะ น้ำสีโคลนเลยนะสีดำดำ น้ำตาลน้ำตาล
ไม่รู้ได้ผลผลิต ไฟฟ้าดีไหมนะแต่ว่า
น่าจะได้
แต่ กังหันแต่ว่าลมดีมาก
โอ้โหทะเล น้องโฟโอ้โห
แต่ว่าลมดีนะนั่นเห็นไหม
ลมทะเลเนี่ย
กังหันหมุนตลอดเลย นะเพราะอยู่ริมทะเลด้วยนี่ครับ นะเพราะ
เห็นไหมฝั่งนี้ไม่มีแล้ว
แถวนี้อยู่ริมทะเล
ฝั่งนี้จะมีเยอะกังหันเพราะว่าตรงนี้เป็นทะเล
มัน รับลมทะเลแหละ
ป๊าป๊าน้ำตื้นน้อง
น้ำตื้นเนี่ย
ก็มีเด่นใจหมดเลย ว่ามี เปลี่ยนสีใจหมดเลย
แต่เดี๋ยวนี้ก็ ขี่รถก็ได้บรรยากาศดูกังหันนะ เยอะแยะ
โอ้ทะเล
นั่นน่ะ ทะเลตีละ
อีกฝั่งหนึ่งน้ำทะเล
ตีละ ดีใจหมดเลยอ่ะ
แรงแรงเลย
แรงไม่ใช่ใส
เป็นมินใจหมด
นี่น้องโฟดูนี่เหมือนปีกเครื่องบินเลยอะลูก
นั่นปีกเครื่องบินนั่นแหลมๆนั่นน่ะ
เหมือนปีกเครื่องบินเลยอะ
แหลมแหลมก็คือแหลมแหลม แหลมแหลมคือกิ่งไม้
เนี่ยเสา สูงสูงเลย นะ อยู่ถนน
โอ้ตรงนี้เห็นชัด
ทางหัวไทรไปสงขลา ใคร ว่างๆก็แวะมา ดูมาจิมกาแฟริมถนน นี่น้องโฟพามาดูนะ <laughs> แหล่งผลิตไฟฟ้าจากธรรมชาติโดยใช้กังหันลม นะครับ ทางถนน หัวไทรทางไปสงขลานะ
นี่ เซาะถึงนี่แล้วนะ
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทะเล แล้วก็ น้ำก็จะขึ้นสูงสูงเกือบถึงถนนวันนี้คลื่นแรงมาก
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นะครับ
น้องอยากน้องกินได้
อุ้ยนี่ฝั่งนี้เซาะน้ำมาถึงนี่แล้วนะ
ไหนเดี๋ยวดูทะเลหน่อยดิ มุมทะเล
ฝั่งนี้ ไม่มีบ้านคนน้ำมันเซาะเห็นไหม
มุมทะเลทางนั้น
มันมีบ้านคนอยู่บังอยู่ นั่นน่ะอ๋อเขาเอาหินถมเต้
ทะเลอยู่ทางนี้
มันมีปูนะ
อ๋อ
มันปูนะ
ใช่มันมีทะเลฝั่งนี้นะ
เห็นไหมอ่ะ
อ๋อ มันมีทะเลฝั่งนี้
พี่สมเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมมีบ้านคนบังอยู่นั่นน่ะทะเล
เป็นริมทะเล โอเค นี่ ยาวไอ้ กังหันลมแนวยาวเลยริมถนนสองข้างนี้
ยาวเลย อู้ทะเล
โอ้ทะเล
ของด้านหลังไม่ได้ดูเลยปลิวมั้งไหม ไม่ปลิวนะอู้นั่นน่ะทะเลนั่นน่ะโอ้ตรงนี้ไม่มีบ้านคนเป็นทะเลเลยเห็นชัด
เป็นแนวทะเล